ทิวเขาอยากได้เสื้อผ้าตัวละ100เอง
อยากได้อะไรกัน
เนี่ยตัวละ100เองไม่แพง
ตัวละ100 เองเหรอ
ใช่
โอ้ทำไมมันถูกจังอ่ะ
ปะต้องจัดแล้วล่ะ
จัดแล้วเหรอ
จ้า
ไป
การที่ผมตามใจแฟนอย่างนี้นะมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับผมเลยนะมันไม่เคยซื้ออะไรให้ผมมันไม่เคยตามใจอะไรสักอย่าง
วันนี้มันก็พาผมมาเลือกเสื้อผ้าบอกว่าตัวร้อยตัวร้อยตัวร้อย
ตัวละ100ก็คือ100ตัวครับพี่น้องโอ้โหตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ตัวนี้ใช่ไปหมดโอ้โหตัวนี้ก็ได้นะทุกวันนี้ไม่เหมือนผัวเมียแล้วนะเหมือนคนใช้ทุกคนไปไหนก็ตามไปเนี่ยมันให้มาถือเสื้อผ้านะทุกคนซื้อแต่เสื้อผ้าไม้แขวนไม่ซื้อจริงๆเลยนะทุกวันนี้อยู่ที่บ้านนะทุกคนนะจะบอกให้นะครับผมไม่รักไม้แขวนไม่ยายใช้นะทุกวันนี้นะ <laughs> ชุดสีเขียวก็เอาชุดนี้ก็เอาโอ้โหนั่งรอไปทีนะทุกคนบอกเลยว่าปวดขาที่สุดเลยเฮ้ยอย่าบอกนะเจ้ากางเกงลายดอกเฮ้ยเฮ้ยถ้าซื้อไปให้แม่ยายได้อยู่นะลายดอกดูจากสีหน้าก็รู้แล้วว่ารักแฟนขนาดไหนโอ้โหที่รักเอาเลยเอาเลยให้หมดร้านเลยเอาให้หมดร้านเลยยังไม่พออีกยังไม่พออีกมึงเดินเดินไปเดินไปเดินไปเจ้าของร้านบอกโอ้โหกูยิ้มปี่แล้ววันนี้
ทิวสีขาวดีไหมอุ้ยสีขาวก็สวยนะโอเคเอาที่ขาว
โอ้โหกูก็บอกว่าโอ้โหมันดีนะมันดีที่สุดเลยขัดใจไม่ได้ได้โดนเอาด้วยใช่ไหมตัวนี้เอาด้วยใช่ไหมเออเอาก็เอามึงเอากูก็เอาว่ะเอ้ยเอาไปเลยทุกคนเชื่อไหมถ้าซื้อกลับไปบ้านอย่างนี้แม่ยายด่าแน่นอนบอกมึงจะมาให้ปวกกินอีกเลยทุกวันนี้เสื้อผ้าที่อยู่ที่บ้านก็ปวกกินหมดแล้วนะทุกคนนะใส่ยังไม่หมดเลยมาซื้อเสื้อผ้าทุกวันนี้เหมือนเอาผ้าไปตากกับกลัว
เอาไอทิวไปไหนอะ
กูจะผ้าไปตากแล้วเนี่ย
บ้าไป
ตากแล้วแดดมาแล้ว
ไปเร็วๆคิดตังค์
เหนื่อยแน่นอนซักผ้าตากผ้าอยู่บ้าน
อย่าลืมซื้อไม้แขวนให้ด้วยนะ
ไอเวลาจ่ายตังค์แล้วทุกคนตังค์ใครละได้มาทั้งหมดประมาณ20กว่าตัวนะทุกคนไปกลับบ้านเถอะคืนอยู่อีกมึงหมดดากแน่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 